พี่เลขผมอ่านหนังสือสอบดึกทุกวันเลยเนี่ยช่วงเนี้ยแสบตา ตาจะบอดอยู่แล้ว
<laughs> ไอ้น้องยอมอ่านหนังสือให้มันปวดตาดีกว่าเห็นผลสอบออกมาแล้วมันปวดใจ
พี่เลขมันมีข่าวทอดทิ้งเด็กตลอดเลยอ่ะผมเลื่อนดูเนี่ยช่วงนี้บ่อยมากเลยครับ
หรอ
คือเนี่ยอยากรู้ว่าเรา มันทำอะไรได้บ้างไหมอ่ะกับเรื่องเหตุการณ์พวกเนี้ย
ไหนพี่ดูที่
เนี่ยครับ
จริงๆแล้วนะ ไอ้เรื่องของการทอดทิ้งเด็กเนี่ย ตามกฎหมายพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กของเราเนี่ยนะครับ ทำไม่ได้ นะ
ใช่ไหม
ซึ่งกล่าวไว้ในมาตรา 25 จริงๆแล้วเนี่ยการทอดทิ้งเด็กนะครับ ไม่ว่าจะจงใจหรือประมาท เอาเด็กไปทิ้งไปละทิ้งไว้ที่ใดที่หนึ่งจงใจจะให้เด็กนั้นหลุดพ้นจากตน ก็เป็นการทอดทิ้งถูกไหมครับเอาไปไว้ในสถานฝากเลี้ยงแล้วไม่ไปรับอย่างเงี้ย หนีกลับอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการทอดทิ้ง ซึ่ง ผิดกฎหมายพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนเลย แม้แต่การเลี้ยงดูนะครับจงใจที่จะเลี้ยงดูลูกหรือบุตรของตนเนี่ยให้ประพฤติผิดอย่างนี้ก็มีความผิด
เลี้ยงไม่ดีอย่างเงี้ย
ใช่ มองง่ายๆชุมชนหนึ่ง
ครับ
สอนลูกให้ไปลักขโมยสอนลูกให้ไปทำไม่ดีไม่ร้ายทำผิดกฎหมายอย่างเงี้ยอันเนี้ย เป็นสิ่งที่หลายๆหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าเอ้ยเด็กทำได้มันเป็นเด็กเราใช้เด็กกระทำนู่นนี่นั่นได้
มันเป็นเด็กทำได้
ไม่ได้นะครับตามกฎหมายไม่ได้เลยเห็นไหมครับหน้าที่ของพ่อแม่ผู้ปกครอง พ่อแม่แล้วก็ผู้ปกครองผู้ปกครองอาจจะไม่ใช่พ่อแม่ของเด็กก็ได้แต่
คนเลี้ยงดู
เป็นคนเลี้ยงดูเป็นคนที่ดูแลเด็กอยู่ณขณะนั้นเขาจะต้องหนึ่งก็คืออุปการะเลี้ยงดูเด็กให้มีความเจริญในวัยของเขา
ครับ
เด็กวัยนี้ต้องกินอะไรต้องทานอะไรถูกไหมครับ
ดูแล
สองในเรื่องของการอบรมสั่งสอนต้องอบรมสั่งสอนในทางที่ดีประพฤติดีประพฤติชอบ
เข้ากับสังคมได้
ถูกต้อง
อยู่ในกฎของสังคม
ใช่และสามครับต้องฝึกทักษะในการพัฒนากระบวนการคิดให้เด็กได้คิดให้เด็กได้ทำนี่แหละ
ให้เด็กมีความรับผิดชอบใช่ไหม
ถูกต้อง
ในตัวเองในเรื่องการหน้าที่การงานมีความรับผิดชอบร่วมกับสังคมด้วย
ถูกต้อง ใช่จริงๆแล้วเนี่ยการเลี้ยงลูกเนี่ยพี่เคยอ่านในหนังสือนะเขาบอกว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยให้เลี้ยงแบบคนสามชาติ ชาติที่หนึ่งคือเลี้ยงแบบคนไทยเลย
ครับ
ประคบประหงมครับตอนเด็กอายุเล็กๆเนี่ยตัวเล็กๆที่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ยเลี้ยงอย่างคนไทยเลย
ให้ความอบอุ่น
ให้ความอบอุ่นประคบประหงมลูกไว้ แต่พอโตมานิดอยู่สักประถม ต้องเลี้ยงลูกเหมือนคนจีนครับ
คนจีนเลี้ยงยังไงครับ
เลี้ยงให้รู้จักคุณค่าของเงิน สอนให้เขาทำงาน
ครับ
ให้เขารู้จักว่าเอ้ยถ้าหนูทำอย่างเงี้ยหนูจะได้เงินมากินขนมนะได้เงินมา ซื้อของที่หนูชอบนะ
อืม
สอนให้ลูกเป็นคนประหยัดครับ
ครับแล้วอย่างที่สามอ่ะ
อย่างที่สามจบปริญญาแล้ว
ครับ
สอนลูกเหมือนคนฝรั่งครับ
ยังไงฮะ
ปล่อยเลยครับเขาต้องรู้จักคิดละ
สละใช่ไหมฮะ
เรามีอิสระในเรื่องของความคิดคือเราเลี้ยงเขาได้เฉพาะตัวแต่เราไม่สามารถที่จะไปบังคับในเรื่องของจิตใจเขาไปคุมถุงชนเหมือนสมัยก่อนๆไม่ได้แล้วล่ะเพราะยุคนี้มันเป็นยุคที่แบบว่า พัฒนาไปเยอะ
คือเยาวชนพอโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่เนาะมันก็มีความเป็นอิสระซึ่งมันมาพร้อมกับความรับผิดชอบใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ใช่ ใช่